ยับซ้ายขวาตาม สวนด้วยขวากกหู เสียบยัดไส้พร้อมๆกันฉายยกสี่ สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ย้อน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับคู่สองรายการแต่ว่าคู่สองที่ดูเดือดครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นร้อยสองปอนด์ของกางเกงสีแดงสายมือนี่ครับพลอยรุ่งเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับจากยโสธรอายุแม่หลอกอายุตอนนั้น สิบหก ปีครับเจ็ดปีที่แล้วพบกับรักเอราวัณจากปัตตานีอายุมากกว่าหนึ่งปีครับรักเป็นมวยที่เดินตะลุตะรวงครับขณะที่พลอยรุ่งเพชรเป็นมวยจังหวะฝีมือนี่นะครับเขี่ยล่างเสียบ แม่ซ้ายหน้าขวาหลังนี่ทำได้สวยงามครับพลอยรุ่งเพชรการที่ที่รักนี่ต้องการที่ได้แชมป์ครับอยากจะได้แชมป์ต้องเดินอย่างนี้ เตะขวานำเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าแม่ซ้ายหน้าของพลอยรุ่งเพชรนี่ออกฤทธิ์ออกเดชได้ไม่เบาเลยครับดูการขวางอาจารย์สนองพวกอิ่มเป็นกรรมการบนเวทีวันนั้นมาจับเดินเข้าไปหาครับรักรักเป็นฝ่ายเดินโอ้ยโดนดักสวนพลอยรุ่งเพชรนี่แค่จังหวะนะครับนี่แหละครับมวยฝีมือดักจังหวะสองเอามาหนึ่งสองใช้หมัดเอามาจับแล้วจับได้แล้วก็วางเสียบโอ้โหเสียบยัดไส้เอาดื้อๆอย่างนี้นะครับเอามานี่นะครับเจ้าของแชมป์พลอยรุ่งเพชรโอ้หมดยกครับสามยกผ่านต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีขวาลูกนี้กกหูเลยครับวิ่ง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 อ้าวมาแล้วก็จังหวะนี้โอ้โหเต็มมาชมกันต่อครับการป้องกันแชมป์รุ่นพินเวทร้อยสองปอนด์ของกางเกงสีแดงนี่นะครับพลอยรุ่งเพชรขณะที่รักเอราวัณนี่ก็เป็นนักชกแม่จอมทรหดครับจากปัตตานีอายุสิบเจ็ดปีเมื่อเจ็ดปีที่แล้วตอนนี้ก็ยี่สิบสี่เข้าไปแล้วละครับนี่แหละครับเตะขวาแม่เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าใครจะหนักกว่ากันขวาจากแดนใต้ก็คือรักเอราวัณปัตตานี ขวาจากยโสธรครับพลอยรุ่งเพชรเตะขวาเข้าไปอื้อหือแม่ขวาแต่ละดอกนี่ของพลอยรุ่งเพชรนี่แม่เรียกว่าเชื่อขนมกินได้ครับเขาจะจะหลายดอกนี่วางซ้ายหน้าเสียบขวาแม่มาโอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวาครับเตะเดินแล้วครับเป็นฝ่ายเดินครับรักเอราวัณแต่ว่าเดินนี่ต้องผ่านโอ้โหมรสุมแข้งเข้าไปครับจะแลกในเอาใช้หมัดแล้วครับรักเอราวัณเสียบในโอ้โหแต่ว่าโดนสวนไปหนึ่งโดนกลับสองขวางดูที่ขวางไม่ดูแม่ขวาลูกนี้ถากไปนิดเดียวครับแม่แกกาปักเข้าไปปลายคางโอ้โดนลูกนี้แม่ต้องระวังครับต้องระวังไม่เป็นการที่จะปัดขาขยับเดินจะจับจะจับหมัดแล้วหมัดหนึ่งหมัดสองโอ้ใช้หมัดยาวๆแล้วครับรักเอราวัณเสียเปรียบรูปร่างโอ้โหจะเข้าไปนี่นะครับเข้าทำเสือต้องต้องให้ได้แม่เสือจับแล้วก็ต่อยขวา อ้าวโอ้โหแต่ว่าเข้าไปลำบากครับอย่างนี้พลอยรุ่งเพชรแกจังหวะฝีมือแล้วครับเป็นมวยฝีมือแต่ดูการขวางขวางแล้วก็เสียบหลักจะสับศอกสวนไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับนี่แหละครับหมัดขวาโอ้โห แม่แยบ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 แล้วก็ต่อยโอ้โหเป็นเชิงเลยครับแม่เชิงดีจริงๆครับพลอยรุ่งเพชรสุดท้ายแล้วหมดยกครับมั่นใจแล้วก็ป้องกันแชมป์ไปได้สำเร็จครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งครับ
มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี จังหวะนี้โอ้โหสับศอก แล้วก็ สวนเข่าพร้อมกันครับแม่เหมือนนัดวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ